ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมโกเม ทุ่งสงนะครับ จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับคลิปยูทูบผมนะครับ วันนี้ผมลงคลิปไปสองคลิปนะครับ แล้วคลิปแรกผมได้ทำการลบไปเมื่อตอนเที่ยงนะครับ แล้วคลิปล่าสุดนี่เมื่อกี้เลยนะครับ ที่ว่าหัวข้อคลิปชื่อ มิตรภาพระหว่างคนกับวัวที่อบอุ่นยามค่ำคืนนะครับ ผมก็ได้ลบออกเมื่อกี้นะครับ ผมก็เสียดายนะครับ มีคนดูคนกดติดตามกันแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องของลิขสิทธิ์ เพลงที่ผมใส่ก็คือเพลงพี่ชายที่แสนดีนะครับ แต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์ของยูทูบนะครับ ผมก็เลยทำการตั้งค่าปิดเสียงเพลง แต่ผลสุดท้ายแล้วมันก็ปิดเสียงพูดของผมด้วยกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลบ เพื่อจะได้มีคลิปคุณภาพดู ไม่ใช่ว่าดูคลิปที่ว่ามีแต่ภาพ มีแต่อะไรแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลบ เดี๋ยวทุกคนว่าผมทำคลิปลงไปแล้วลบ ลงไปแล้วลบ มันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องลบ เพราะว่ามันผิดกฎของยูทูบนะครับ ผมก็เลยทำตามกฎของยูทูบ ใครที่ว่าเข้ามาแลแล้ว ตอนเดี๋ยวผมลงไปเมื่อกี้นะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปฮิปโปวางลงให้ชมกันนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ฮิปโปทำการวางนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปการวางหัวที่ 12 ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ฝากติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ผมกันนะครับ เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ผมปิดสองคลิปเลยครับ ทำแล้วลบ ทำแล้วลบครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ผมก่อนที่ว่าจะลงผมต้องเช็คเรื่องลิขสิทธิ์ให้ดีวันนี้ครับ วันนี้พลาดไปสองคลิปครับ พอลงปุ๊บมีคนกดดูกันเต็มครับ แต่ผลสุดท้ายผมต้องลบครับ เพราะมันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับ เดี๋ยวผมก็มีข่าวมาแจ้งแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ทำคลิปฮิปโปวางครับ สวัสดีครับ